หลังจากปล่อยทีเซอร์แรกของละครใจขังเจ้า ทางช่อง สาม ของผู้จัดและผู้กำกับคนเก่ง คิงสมจริงศรีสุภาพ ก็ถูกพูดถึงเคมีคู่ใหม่ของพระนางที่โคจรมาคู่กันครั้งแรก ระหว่างพระเอกซุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะ กับนางเอกหน้าหวาน พายรินรดาแก้วบัวสาย บอกเลยว่าละมุนชวนจิ้นอยู่ไม่น้อย และอีกหนึ่งความพิเศษของละครเรื่องนี้ เมื่อได้ณเดชน์พายมาร่วมร้องเพลงประกอบละคร กับเพลงเจ้าตัวอุ่นเอยถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครพันแสงกับชวาลา ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมาขวางกั้นความรักของพวกเรา ก็พร้อมจะสู้ไปด้วยกัน และพวกเราจะจับมือก้าวผ่านมันไปให้ได้ เป็นดั่งรักชั่วนิรันดร์ ด้านณเดชน์เผยว่า เพลงนี้จะมีดนตรีความเป็นไทยเดิม เหมือนกลอน เหมือนบทกวี เป็นเพลงที่ร้องยากมาก เพราะต้องใช้ลมค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยเรื่องราวของละครเรื่องนี้มันอยู่ในหัวเราอยู่แล้ว ทำให้การถ่ายทอดอารมณ์เลยไม่ยากเท่าไหร่สำหรับเนื้อเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดีมาก ฟังสบายๆ เพลินๆได้เลย ก็อยากฝากให้ทุกคนรอฟัง และรอติดตามชมละครใจขังเจ้าด้วยนะครับ ส่วนพายรินรดาเสริมว่าสำหรับพายถือว่าเป็นครั้งแรกของพายที่ได้มาร้องเพลงประกอบละครเลย เรื่องนี้ก็มีโอกาสได้มาแจมนิดนึงค่ะ ตื่นเต้นมาก เป็นเพลงที่ร้องยาก เพราะเราต้องใช้เสียงสูง เวลาที่ต้องร้องประสานกับพี่ณเดชน์ ก็ค่อยๆ ปรับเสียงจนทุกอย่างลงตัวค่ะ อยากฝากให้ทุกคนติดตามฟังและติดตามชมละครด้วยนะคะ เพลงนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของละครได้ดีมากเลย เป็นเพลงธีมของเรื่องที่มีความสำคัญมากสำหรับตัวพันแสงและชวาลา เป็นเพลงที่ใช้บอกรักกันด้วย จะได้เห็นฉากหวานๆของพวกเรา พร้อมกับเพลงนี้เมื่อไหร่ต้องรอชมเลยค่ะ ติดตามชมละครใจขังเจ้าได้ทุกวันพุธถึงพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus